ตื่นใจได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้นะครับมะตูมมาพาทุกท่านไปเปิดครับ เปิดโลกใหม่แห่งจินตนาการนะครับ ที่งาน POP LAND Exclusive Festive Event in Thailand ครับ ที่จะพาทุกคนนะครับไปสัมผัสบรรยากาศปรากฏการณ์ครับ เรียกว่าความงดงามของช่วงเวลาเล็กๆ ในแต่ละวันของเรา และชวนให้ทุกคนเนี่ยได้ย้อนกลับไปสัมผัสนะฮะความสุขในวัยเด็กอีกครั้งนะฮะและความน่ารักระดับโลกในดินแดนแห่งความสุขจาก POP LAND นะครับ บนพื้นที่รวมกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรแห่งนี้ที่ครอบคลุมสยามพารากอนและสยามเซ็นเตอร์ตรงที่บริเวณแห่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าค่ำคืนนี้ทาง Pop Mart เนี่ยได้สานต่อความตั้งใจครับ ที่จะส่งมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับทุกคนตามแนวคิดของแบรนด์ To Light Up Passion and Bring Joy ครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้นะคะ ที่อยู่บริเวณนี้วันนี้นะคะ พี่นกขอเป็นตัวแทนของ Pop Mart Thailand นะคะต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการในวันนี้เสียงแหบเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราตั้งใจทำงานนี้มาก งานนี้นะคะ คือทางทีมงาน Pop Mart Thailand เนี่ย เราตั้งใจทำงานนี้เป็นอย่างมาก เพื่อมอบให้เป็นของขวัญกับทุกคนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยนำพาทุกคนเข้าสู่ดินแดนแห่งจินตนาการ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความสนุกไปด้วยกันนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้เนี่ยเรามีความตั้งใจเป็นอย่างมากเลย ในการที่จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยค่ะ เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม pop culture ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้นะคะ แล้วก็เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรที่น่ารักลำดับที่หนึ่งก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ให้การสนับสนุนให้โอกาส Pop Mart เป็นอย่างดีในการเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมผลักดัน ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการเป็น destination ของเขาเรียกว่าอะไรเป็นอย่างน้อยก็คือเป็น choice หนึ่งให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ นักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยกันเนี่ยได้เดินทางอยู่ในประเทศเรานะคะลำดับต่อไปต้องขอขอบพระคุณสยามพารากอนและสยามเซ็นเตอร์เป็นอย่างสูงค่ะ ที่อนุญาตให้เราจัดงานดีๆ ในพื้นที่ที่ดีที่สุดอันนี้นะคะ ทั้งตั้งแต่คาสเคดอย่างที่น้องมาตูมพูดไล่ยาวไปจนถึงในสยามเซ็นเตอร์
ครับผม
เอเทรียมหนึ่งแล้วก็เอเทรียมสองซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ในการทำ pop-up zone ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ค่ะเราดีใจมากขอบพระคุณมากนะคะ การจุดประกายความสุขเล็กๆ ให้กับคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆท่านทุกๆคนที่ยืนอยู่ที่นี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนส่งมอบรอยยิ้มดีๆ ให้กับเพื่อนๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่นงด้วยนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับคุณฐาปนีสวยงามเหมือนเดิมเลยนะฮะ
สาวกแฟนคลับต้องบอกว่าสาวกแฟนคลับของ Pop Mart
ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย POP LAND ด้วย ขอบคุณนะคะคุณนกนะคะผู้บริหาร Pop Mart ประเทศไทย ขอบคุณท่านผู้บริหารจากสยามพิวัฒน์นะคะ แล้วก็สยามเซ็นเตอร์ พี่น้องยังอยู่ไหมแล้วก็น้องๆหลายคน แล้วก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ที่จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่จะเริ่มทำงานกับ Pop Mart ก็ท่านรองตลาดในประเทศนะคะ แล้วก็มีรองสื่อสารนะคะ ที่ก็จะเป็นคนที่จะช่วยกันกระจายเรื่องดีๆเหล่านี้ให้นักท่องเที่ยว นี่ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเรายินดีที่จะทำงานกับทุก stakeholder โดยเฉพาะอย่างยิ่ง stakeholder ที่สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้กลับเข้ามาในประเทศไทย วันนี้เองนะคะ ถ้าเราดูในโซเชียลมีเดียหลายๆ นักท่องเที่ยวจากทั้ง short haul ทั้งตลาด long haul เนี่ยพอเขาเห็นว่ามันมี POP LAND ที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่มีมาที่มาจัดแสดงนอกปักกิ่ง เราจากพื้นที่เมื่อกี้คุณนกได้บอกไหมคะว่าประมาณพันกว่าตารางเมตร
หนึ่งพันตารางเมตรครับ
จริงๆแล้วเราสิบเท่าของสิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์เนี่ยประมาณร้อยตารางเมตร แล้วถามว่าตรงนี้เองเนี่ยเราก็ได้มี commitment กันแล้วนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าสาวก Pop Mart และก็ POP LAND ทุกท่านเนี่ยเราก็อยากที่จะขยายความสุข อันนี้มันคือการ healing คนที่สะสมตุ๊กตาคนที่ชอบแบบนี้การท่องเที่ยวมันคือ healing เหมือนกับที่ท่านรองนิธิบอกว่า Amazing Thailand Healing is the new luxury จริงๆ แล้วความหรูหรามันอาจจะไม่ได้มาจากแค่เงินตรา แต่มันคือคุณค่าทางจิตใจที่เรามาแล้วเรามีความสุข เรามาที่แห่งนี้มันคือการ healing การ
ครับ
healing คงจะไม่ได้อยู่แค่กรุงเทพ เรามี commitment กับคุณนกว่า ถ้าจบจากที่นี่แล้วเนี่ย อันนี้ต้องขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากให้มี POP LAND ในต่างจังหวัดเพื่อให้พี่น้องของทุกๆคนเนี่ยได้ happy ก็ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ปรบมือฮะ และถ้า POP LAND ได้ไปต่างจังหวัดดีเจมะตูมสะดวกไปด้วยเลยครับ
ใช่แล้วพี่ก็คิดว่าทุกคนก็สะดวกไปแฟนคลับทุกคนก็สะดวกไปเราไปสร้างรอยยิ้มให้กับคนในต่างจังหวัดและที่สำคัญก็เป็นการเพิ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศต่างประเทศให้กับต่างจังหวัดด้วยดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอให้ความร่วมมือดีๆแบบนี้นะคะสำหรับพันธมิตร partner ก็ขอให้สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์สร้างความสุขและสร้าง meaningful journey ให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณฐาปนีเกียรติไพบูลย์มากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ ดิฉันในนาม สยามพารากอนและสยามเซ็นเตอร์นะคะ ก็ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ก็ต้องบอกว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ สยามพารากอนเราเป็นจุดหมายปลายทางนะคะสำหรับ ลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลกนะคะ แล้วก็หัวใจสำคัญของเราเลยคือการมอบประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายนะคะ ประสบการณ์ระดับโลกให้กับลูกค้าของเราทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาในสยามพารากอนแห่งนี้นะคะแล้วก็แน่นอนงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราต้องขอขอบคุณ Pop Mart Thailand เช่นเดียวกันที่เลือกสยามพารากอนและก็สยามเซ็นเตอร์นะคะ เป็นจุดหมายให้กับงานระดับโลกแบบนี้นะคะ Pop Mart POP LAND นะคะ in Thailand ก็ต้องบอกว่าเรายินดีมากแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้เป็นหนึ่งใน celebration ของทาง Pop Mart ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอฝากงานนี้นะคะไว้ กับทุกท่านนะคะ ก็เป็นงานที่เราเองสยามพารากอนกับ Pop Mart เนี่ยร่วมกัน co-create แล้วก็ขอบคุณมากที่นำงานระดับโลกแบบนี้มาร่วมเฉลิมฉลอง ยี่สิบ ปีกับสยามพารากอนด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณจริงๆ แล้วก็ฝากงานนี้นะคะจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ มาได้ทุกวันนะคะ มีของเต็มทุกวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับคุณธนพรด้วยนะครับ เดี๋ยวขอคุณธนพรอยู่บนเวทีกับเราซึ่งหรือว่าคุณนก Country General Manager บริษัท Pop Mart Thailand ครับ คุณไมคาตามชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Minor Lifestyle คุณฐาปนีย์เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณเอกวิทย์ชัยวรานุรักษ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการผู้บริหารหน่วยธุรกิจสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ คุณทิพนัทเลนบุรี ผู้บริหารสายการขายและธุรกิจสัมพันธ์บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด และคุณสินีนาฏอุทาผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการบริการโลหิต ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยครับ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะย้ำเรื่องการ donate อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ตกหล่นนะครับ และเดี๋ยวจะถ่ายรูปร่วมกันกับผู้บริหารบนเวทีครับ นะครับว่าทาง Pop Mart Thailand ร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย จัดกิจกรรมดีๆทุกคนร่วมทำบุญพร้อมรับกล่องสุ่มกลับบ้านนะครับ บริจาคง่ายๆผ่านระบบ e-donation เพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้าบัญชีสภากาชาดไทยที่งาน เพียงบริจาคเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป รับของตอบแทนกล่องสุ่มนะครับผมเป็นกล่องสุ่มหนึ่งกล่องจาก Pop Mart ทันทีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวขอวิดีโอไว้สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวช่างภาพนิ่งสักครู่นะครับ สวัยไปพร้อมๆกัน ทุกท่านครับ ถือหมวกมือถือเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่อยากจะซาวเสียงเลยครับ พร้อมไหมครับ ไม่ได้ยินเลยจ้ะพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่การเปิดไฟ POP LAND Christmas Tree เป็นครั้งแรกของประเทศไทยไปพร้อมๆกันนะครับจะนับถอยหลังนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง POP LAND Christmas Tree สุดยอดมาก เล็กน้อย เอาล่ะ เราจะเริ่มที่ใครก่อนดีฮะ หมอช้างเลยไหมฮะ หมอช้าง คุณได้มาดูอะไรตรงนี้หรือเปล่าก่อนจะลงปักเสาตรงไหน หรือว่ายังไงฮะหมอช้าง
จะจะบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เป็นมงคลนะ
ครับ
เพราะผมเคยจัดสวดมนต์ข้ามปีเมื่อหลายปีก่อน
อ่าใช่จำได้ครับจำได้ครับ
คราวนี้นะแต่ว่าวันนี้เป็น POP LAND แล้ว
ครับผม
แล้วก็มีสัญลักษณ์อันเป็นมงคลตอนแรกเราเห็นกังหันเนี่ยเตรียมขอพรแล้วนะ ครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็บอกว่าเราจะเข้าสู่ปีม้าธาตุไฟ
ครับผม
สีชมพูนี่ก็เป็นสีที่แบบนำความ lucky อ่านะครับแล้วก็ตัวน้องโมโกโกะเองเนี่ยนะโอ้สีชมพูนุ่มมากนะครับเป็นเป็นสีที่ lucky แล้วก็แล้วก็เหมาะกับราศีตุลเนี่ยนะ อ่าชาวราศี
นี่คุณจะมาเปิดดวงกันบนเวทีเลยเหรอคะเนี่ย
ตอนถ่ายรูปหมู่เราแอบถามดวงกันนิดหน่อย
อ๋อฮะ ใช่ไหมโอเค ต้องขอบคุณหมอช้างนะ แต่ไปถึงต่อเลยน้องนิวน้องไปเป็นสาวกป๊อปเหมือนกันใช่ไหมนิวทำอะไรมาทำไมหล่อขึ้นแบบขอดูใกล้ๆได้ไหมฮะโอ้โห
ไป ก็ไม่น้อยหน้าทั้งคู่เลยนี่คือหล่อสามไปด้วยกันเลยคุณบี้ไปนิวหมอช้างครับไปประกบหน่อยฮะ
เราเราเถิบมาอยู่
เอาเราไปที่นิวไปก่อนครับเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานในวันนี้จ๊ะ
ครับก็จริงๆก็ดีใจมากแล้วก็จริงๆได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง Pop Mart มาบ่อยมากๆแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ Pop Land ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มา
ครับผมก็ความจริงคือผมทั้งสองคนคืออย่างที่นิวว่าครับเราร่วมงานกับ Pop Mart มาก่อนแล้วก็เราชอบตัว character ของ Pop Mart มากพอวันนี้เรามาอยู่ที่ Pop Land แบบ Pop Castle แล้วก็มีกิจกรรมมากมายมีพื้นที่มากมายทั้งห้าจุดนะฮะก็รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็มีความน่าสนใจในทุกๆจุดเลย
ว้าวแต่จะไม่พูดกับครอบครัวนี้ไม่ได้เพราะพวกเขาเนี่ยบินไป Pop Land ที่ปักกิ่งมาแล้ว
อ่า
อ้าว
เหมือน
นี่ห่าว
你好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 吗？
นี่ห่าวมานี่ห่าวมา
好久不见好久不见
อ่า他说他说不要来
不如的美
เฮ้ยอันนั้นไม่เกี่ยว
都
Pop Mart ปักกิ่งวันนี้มี Pop Mart Bangkok แล้วคุณบี้จ๋า
เหมือนมาก
เออเหมือนเลยเหรอไม่ได้ใหญ่กว่าเขาใช่ไหมเราอลังการอยู่นะ
เอาจริงนะเอาจริงนะอลังการเพราะว่าที่ปักกิ่งเนี่ย Pop Land ใหญ่มากๆฮะและวันนี้ก็ใหญ่มากเช่นกันคนนี้จำได้ไหมครับ
ครับผม
Pop Land ที่ปักกิ่งเป็นยังไงบ้างครับ
คุณคุณเดี๋ยวนะฮะคุณเรียกเขาว่าไงนะฮะคนดี
ดีฮะ
อ่ะเชิญคนดีฮะ
สวยมาก
สวยมากผู้ชายเรียกคนดี
ที่ใหญ่มากแบบ เฮ้ยบอกเดินเข้ามากับบี้บอกว่าเหมือนที่ตอนไปที่ปักกิ่งเลย
ใช่ครับเหมือน
ชอบไหมคะเด็ก
เหมือนไหมเด็ก
ชอบค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ
ว้าวเออเออเป่าเป่าเป๊ะเลยลูก
ชอบมากค่ะ
ๆตรงไหนคะลูกชอบ
หนูชอบตรง ทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ ชอบทุกอย่างโดยเฉพาะไอศครีมทุกรสด้วยนะฮะ
ใช่พี่เปาชอบตรงไหนลูก
ชอบตรง ชอบที่เขามีที่เล่นค่ะ ใช่ค่ะ
Pop Slide ชอบ Pop Slide เมื่อกี้ไปสไลด์มา
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องบินไปถึงปักกิ่งอยู่ตรงนี้ไปจนถึง สิบเอ็ด มกราคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชิญชวนเพื่อนๆเลยตอนนี้เวลาเราค่อนข้างจำกัดนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะไปเปิดไฟต้นคริสต์มาสพร้อมๆกันเป็นครั้งแรกของโลกตรงนี้นะฮะ
ๆต้องครับ
คนจะอยู่ด้วยกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะไปเปิดไฟให้ทุกท่านฝากอีกครั้งนะครับกับ Pop Land ที่นี่สยามพารากอนนะครับเราเริ่ม
ผมก่อนเลยนะ
เชิญเลยครับ
เป็นเป็นงานบุญแล้วกันงานนี้
ได้ครับ
มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางสภากาชาดถือว่าได้สิ่งที่แบบถูกใจด้วยแล้วก็ได้ทำบุญรับปีใหม่กันด้วยครับ
โอเคครับเชิญครับน้องนิวครับ
งั้นขออนุญาตฝากในแบบฉบับเด็ก Gen Z แล้วกันฮะ
ได้เลยครับน้อง
ว่าเราเด็ก Gen Z เราก็ต้องมาสยามใช่ไหมครับแล้วก็สำหรับผู้คนเนี่ยที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะเห็นแล้วล่ะเพราะว่าคือถ้าไม่เห็นเนี่ยแสดงว่ามาไม่ถึงสยามเพราะว่าใหญ่มากจริงนะครับสำหรับงาน Pop Land นะครับที่จัดที่พารากอนนะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมปีหน้าก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับผม
เอาละครับแล้วก็มีจุดมากมายครับผมมีไอศครีมมีสไลเดอร์มีต้นคริสต์มาสมีปราสาทนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมที่รอทุกคนอยู่นะครับแล้วก็มีการตามหาน้องโมโคโกะด้วยนะครับผมก็มาหาน้องโมโคโกะกันเยอะๆนะครับผม
ครับผมปิดที่ครอบครัวคุณบี้คุณกุ๊กกิ๊บเลยฮะ ฝากเลยลูก
เอ่อให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่เยอะๆนะคะ สนุกมากเลยค่ะ
ว้าว เป้จ๋า
คนมาเที่ยวเยอะๆนะคะ
ว้าวอ่ะคุณบี้คุณกิฟต์เดี๋ยวให้คุณบี้เป็นภาษาจีนเลยฮะ
ภาษาจีนจริงนะฮะ
รับเอาสะดวกเลยฮะ
ก็ก็ฝากถึงทุกคนนะฮะก็ที่พารากอนของเรานะมีต้นคริสต์มาส ที่เป็น Pop Mart นะฮะที่แรกของโลกด้วยนะฮะก็ รู้สึกว่าภูมิใจมากนะฮะประเทศไทยมีต้นคริสต์มาสใหญ่ขนาดนี้ช่วย希望所有中国的朋友们来到 Paragon 可以多多来看看 Pop Mart 泡泡玛特的圣诞树，邀请大家，谢谢。
ว้าวคุณกุ๊กกิ๊บปิดด้วยการแปลฮะ
เออก็แปลว่าเออสวยจบใช่ปะ
เชิญชวนเลยครับคุณกุ๊กกิ๊บ
ก็ก็ขอให้ครอบครัวนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะมาเที่ยวแล้วก็มาตามหาน้องโมโกโกะด้วยกัน แล้วก็จะบอกว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่มาก แล้วก็คิดว่าช่วงคริสต์มาสปีใหม่ที่นี่คงเป็นที่ที่สร้างความสุขแล้วก็ความทรงจำดีๆให้กับหลายๆคนนะคะ ก็มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ
ใครที่มีแฟนนะฮะที่รักกันมากนะฮะก็มากันผมว่าที่นี่มันสวีทแน่นอนนะผมรอไม่ไหวที่จะอยากดูตอนที่มีไฟแล้วพี่ตูน
โอ้โหงั้นไม่รอช้าเลยเราไปดูด้วยกันตอนนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับทุกท่านบนเวทีขอบคุณหมอช้างนะครับน้องนิวน้องไปคุณกุ๊กกิ๊บคุณบี้เป่าเป่าและเป่าเป้ปรบมือ
ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ว้าว Bubble Show ขอเสียงปรบมือให้กับทาง POP LAND Thailand ครับ แสงสีเสียง bubble จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะฮะใครที่มีภาพความประทับใจถ่ายไว้สักครู่อย่าลืมนะฮะรีบแชร์เลยนะฮะให้ต่างชาติได้รู้ว่าเรามี POP LAND ที่ประเทศไทยแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่เพิ่งมาอาจจะไม่ทันตอนเปิดเมื่อสักครู่ไม่เป็นไรเลยครับเพราะเราสามารถกลับมาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็คือ สองทุ่มตรงและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตอน สามทุ่มตรงรวมไปถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้จะมีการแสดงเมื่อสักครู่ให้ชมเป็นรอบๆนะครับ สวัสดีครับ